Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone how are you today Today ก็เบคอนนะคะ เบคอน smoke นะคะเพื่อนนะคะ แพ็คสำเร็จรูปเรียบร้อยนะคะ จะมาทำอะไรเอ่ย ค่อยไปดูกันนะคะว่าพอลล่าจะทำอะไร เครื่องเคียงค่ะ ก็มีผักกาดแก้วนะคะ หอมแดงนะคะ หอมขาว อ่ามะเขือเทศนะคะ salad ข้างเคียงเตรียมเรียบร้อยนะคะเพื่อนนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็แกะกล่องออกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นนะคะของเบคอนเตรียมที่จะไปย่างนะคะเพื่อนนะคะ เรียบร้อยตั้งกระทะแล้วนะคะ เริ่มเอาลงทีละชิ้นเลยค่ะนะคะ ย่างใจเย็นๆนะคะ ตัวนี้ไฟอ่อนๆค่ะเพื่อนนะคะ มันจะ smoke ออกมาหอมเลยแหละค่ะเพื่อนนะคะ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นหมูเลยนะคะเพื่อนนะ เป็นกลิ่นแฮมอะจะอร่อยค่ะ พอลล่าก็ย่างไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็เช็คนะคะ สุกด้านหนึ่งแล้วก็กลับ สีสันน่าทานนะคะ สีสันน่าทานมากนะคะ ทานเล่นทานกับข้าวก็ได้ แต่นี้อร่อยค่ะเพื่อน หอมนะคะ จะหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ รออีกด้านหนึ่งสุกนะคะเพื่อนนะคะ อาหารพอลล่าวันนี้ก็ง่ายมากเนาะ เป็นของคุณพ่อบ้านค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นของคุณพ่อบ้านนะคะ แต่พอลล่าก็จะแอบชิมนะคะ ครึ่งชิ้น <laughs> น่าจะแอบชิมครึ่งชิ้นนะคะนะคะ กินกับข้าวเหนียวอร่อยๆนะคะเพื่อนนะคะ จิ้มแจ่วนะพอลล่าสไตล์พอลล่าเองแหละนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็เช็คนะคะว่าสุกสุกหรือยังนะคะ สุกกำลังดีหรือยังนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็สุกแล้วนะคะ ก็เตรียมนะคะ เตรียมจานจะไปจัดกินกับ salad กับน้ำจิ้มซอสของฝรั่งเนาะนะคะ ง่ายๆอาหารจานเดียวสำหรับฝรั่งค่ะเพื่อน กินง่ายอยู่ง่ายก็สไตล์ฝรั่งเลยพอล่าว่านะคะ กินง่ายจริงๆนะคะ ไม่มีพิธีรีตอง สบายๆ สุกเรียบร้อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนค่ะ ตอนนี้พอล่าก็เพอแพรจัดเตรียมจานเรียบร้อยนะคะ เรียงสเต็กลงในจานเลยนะคะเพื่อนนะคะ ตามสไตล์พอล่าเองแหละค่ะนะจัดยังไงใส่ลงไปแบบไหนก็นี่แหละ ง่ายๆสไตล์เราเนาะ <laughs> จัดออกมาก็สีสันนะเพื่อน น่าทานไหมคะ น่าทานเนาะนะคะ เสร็จเรียบร้อย ก็มีคนพ่อบ้านอะเวลาทำ salad เขาจะชอบใส่อ่าอ่า cheese เนาะนะคะนะคะ ก็จะมี cheese อ่ามาลงกับ salad นะคะ แถมให้เขาหน่อยนะคะ <laughs> แถมแถม cheese นะคะ กับ salad ให้เขาหน่อยนะคะ เขาชอบค่ะ ที่แรกพอลล่าก็ไม่ทานนะเพื่อน เดี๋ยวนี้พอลล่าก็ชอบอะค่ะทานอร่อยค่ะ เค็มๆมันๆเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยทานเนาะก็เค็มๆมันๆค่ะเพื่อนขานะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช่ไหมคะ สีสันจัดจานสวยสีของเบคอนนะเพื่อนดูสินะ เยิ้มเลยนะคะ สีสันน่าทานและ salad สดๆ ใช่ไหมเพื่อน พอล่ายังไม่ไม่โรยน้ำ salad นะคะ ให้คนบ้านเขาโรยเองว่าเขาชอบแบบไหนนะคะ อันนี้พอล่าจัดเตรียมให้เขาเป็นสำหรับอาหารเย็นของเขามื้อนี้นะคะเพื่อนนะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะเพื่อนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพอล่านะคะ ติชมได้นะคะเพื่อนนะคะ ในคอมเมนต์ติมาได้ชมมาได้นะคะเพื่อนเราจะได้พัฒนาในการทำคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย see you.